สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตาข่ายสนามฟุตบอลนะคะ นี่นะคะ ลูกฟุตบอลค่ะเขาตะกี้มีคนเตะผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เรามาดูใกล้ๆกันค่ะ เรามาดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ขนาดเส้นด้ายนะคะ ขนาดเส้นด้ายของตาข่ายจะเป็นเส้นหนาพิเศษค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะหนามากค่ะ สีดำนะคะ หนาเหนียวค่ะ เด็กสามารถกันเด็กได้นะคะกันเด็กได้ค่ะ แล้วก็ดูวิธีการติดตั้งนะคะ
สามารถรับสั่งได้ตามขนาดได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งค่ะ เราจะร้อยเข้ากับเชือกที่เป็นเหมือนกับว่าสลิงนะคะ ตรงมุมเราก็จะยึดปักด้วยนะคะแป้นเหล็กนะคะ แล้วก็มีสลิงค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เชือกเส้นหนึ่งร้อยเป็นแนวยาวไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จากนั้นก็สามารถขึงขึ้นไปสูงได้เลยค่ะ
ปั๊บเนี่ยปั๊บเชื่อมกันค่ะ นี่นะคะตาข่ายมีความเหนียวค่ะ เส้นหนาพิเศษนะคะนี่นะคะ
สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
MANAFISHINGNET ค่ะ
มานาฟิชชิ่งเน็ตค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย